สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dreaming of Sleeping ช่องที่จะมาเล่าเรื่อง creepypasta เรื่องหลอนชวนขนหัวลุกต่างๆ ใน อี พี นี้นะครับสำหรับผู้หญิงท่านใดที่เลิกงานดึกหรือกลับบ้านค่ำแล้วยังจะต้องเดินกลับบ้านคนเดียวอีก ต้องฟังเอาไว้นะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้กลับมาคนเดียวก็ได้ และยังไงช่วยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย และเพื่อให้ได้อรรถรสในการฟัง เราอยากให้พวกคุณหลับตา แล้วนึกภาพตาม เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญรับฟังกันได้เลย ฉันมีชื่อว่าวิกตอเรีย ฉันเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่ง ปีนี้ก็อายุ ยี่สิบห้า เข้าไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีแฟนเลย สมัยก่อนฉันเป็นถึงดาวมหาลัยเลยแหละ ฮอตสุดๆ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเวรกรรมอะไร ตอนนี้ถึงยังแห้วอยู่แบบนี้ หรือว่าฉันสวยเกินไปจนทำให้หนุ่มๆไม่กล้าที่จะเข้ามาคุย แต่ก็ยังดีก็ยังมีคนที่ชื่อเจมส์ เขาเป็นเพื่อนที่ทำงานน่ะ แต่อยู่คนละแผนกกัน เรากุ๊กกิ๊กกัน และบางครั้งฉันก็คิดไปไกลกว่านั้น แต่เขาเหมือนจะไม่แสดงออก และฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาจริงจังกับฉันแค่ไหน วันทำงานนี่มันช่างน่าเบื่อ เจ้าหัวหน้าบ้าบอ ใช้งานฉันเหมือนกับเครื่องจักรที่ไม่มีความรู้สึก กะจะให้ฉันตายอยู่ตรงนี้เลยละมั้ง ฉันอยากเลิกงานกลับบ้านไปช้อปปิ้ง หาอะไรอร่อยๆกิน และกลับไปนอนดูหนังโง่ๆอยู่ที่ห้อง แต่นี่อะไร ฉันเลิกงานเกือบสี่ทุ่มทุกวัน ไอ้เหม่งหัวล้านเอ้ย ฉันต้องเดินกลับหอพักดึกๆทุกวัน เส้นทางที่ใช้เดินทางไปนั้นก็เป็นเส้นทางเปลี่ยวๆ หอพักสภาพไม่ได้แย่อะไรมาก มีรอปอภอรักษาความปลอดภัยด้วย อ้อ ฉันได้ยินมาจากเพื่อนข้างห้องว่าวันนี้มีรอปอภอคนใหม่เข้ามาทำงาน น่าจะเป็นคุณลุงคนเมื่อเช้าที่ฉันเจอแน่ คุณลุงดูท่าทางใจดี ดีกว่ารอปอภคนเก่าซะอีก คนเก่านะ ดูท่าทางหื่นกาม เฮ้ย และในวันนี้ฉันก็ต้องอดทนฝืนเดินเท้ากลับหอพักอีกตามเคย เสียงฝีเท้าเหมือนมีใครเดินตามหลังฉันมาสักพักแล้ว ตั้งแต่ออกจากสถานีรถไฟ แต่ฉันคิดว่าเราแค่เดินมาทางเดียวกันละมั้ง เสียงฝีเท้าเริ่มเร่งขึ้นเรื่อยๆ ฉันหันกลับไปมองข้างหลังอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ไม่เห็นมีใครสักคนอยู่บนถนนเส้นนี้ ฉันเลยรีบเดินกลับไปที่หอพักอย่างไวเหมือนจรวด ระหว่างที่เดินก็หันซ้ายหันขวามองไปรอบๆอยู่เนืองๆ ไม่นานฉันก็มาถึงหอพัก ฉันเห็นคุณลุงรปภยืนอยู่แถวหน้าหอพัก ฉันจึงเดินเข้าไปทักทายคุณลุงตามมารยาท สวัสดีค่ะคุณลุง อ้าว แม่หนูคนเมื่อเช้านี่เอง กลับดึกจังเลยนะครับ อ๋อ พอดีที่ทำงานเขาทำงานล่วงเวลานะคะ หนูกลับดึกแบบนี้ประจำเลย อาจจะรบกวนช่วงนี้บ่อยๆนะคะ ฉันยิ้มให้คุณลุงก่อนเดินเข้าตึกมา ฉันตัดสินใจที่จะยังไม่บอกคุณลุงเรื่องที่มีคนตามมา เพราะฉันอาจจะคิดไปเองก็ได้ และก่อนที่ฉันจะขึ้นห้อง ฉันก็จะไม่ลืมที่จะเดินไปเช็คกล่องจดหมายของฉัน มันอยู่ที่ตู้จดหมายรวม ซึ่งแบ่งเป็นชั้นๆของแต่ละห้อง สี่ศูนย์สี่ นั่นเป็นห้องของฉันเองแหละ ฉันไม่ได้เช็คจดหมายมาหลายวันแล้ว เผื่อจะมีหนุ่มๆส่งจดหมายรักมาหาฉันบ้าง นี่ไงมีอยู่ฉบับหนึ่ง ฉันพูดกับตัวเองพลางหยิบซองจดหมายนั้นขึ้นมา เมื่อถึงห้องฉันจัดการตัวเองให้เรียบร้อย อาบน้ำ ซักผ้า และกินข้าว แม่ ตอนอยู่ที่หอพัก คงเป็นที่เดียวที่เป็นเซฟโซนในชีวิตของฉันแล้วแหละ ถึงจะมีมันไว้แค่ซุกหัวนอนล่ะนะ หลังจากนั้นเมื่อฉันทำทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ฉันนั่งลงที่โซฟา เริ่มเปิดทีวี อุ๊ย ฉันสะดุ้งเล็กน้อย เหมือนตัวเองนั่งทับอะไรบางอย่าง มันคือจดหมายที่ฉันเอามานั่นเอง แม่ ยังไม่แก่ แต่ลืมหมดทุกอย่างเลยนะเรา ฉันเปิดจดหมายฉบับนั้นขึ้นมาอ่าน มันเป็นเพียงแผ่นกระดาษขนาด เอ สี่ มีข้อความอยู่ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ มันเขียนว่า สวัสดีวิกตอเรียที่รัก ตั้งแต่ผมได้พบคุณครั้งแรก ผมก็หลงรักคุณ คลั่งไคล้ในตัวคุณ จนไม่รู้จะอธิบายออกมาอย่างไง ผมของคุณช่างยาวสลวยสีดำขลับ กลิ่นกายของคุณช่างหอมหวนชวนฝัน ริมฝีปากสีแดงน่าสัมผัส แก้มของคุณสีชมพูอ่อนคล้ายกับดอกซากุระ นิ้วมือของคุณช่างเรียวงาม มันสวยซะจนผมอยากจะหักเอาไว้เก็บมาเชยชมเอง ผิวของคุณช่างเนียนละเอียดจนผมอยากใช้มีดแหลมกรีดดูส่วนผสมข้างใน อ่า ผมอยากให้คุณมองมาแค่ผมเพียงคนเดียว ถ้าหากมีใครมายุ่งกับคุณ ผมคงจะโกรธมากแน่ๆ คุณคิดไม่ถึงหรอกว่าถ้าผมโกรธแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นทำตามกฎเหล่านี้ จงอ่านและทำตามมันซะ เพื่อตัวคุณเอง ผมไม่อยากจะเข้าไปยุ่งกับคุณมากกว่านี้หรอก ผมแค่ได้มองคุณใกล้ๆ ได้ดมกลิ่นกายอันหอมหวนของคุณ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ส่วนกฎมันก็ง่ายๆ ข้อที่หนึ่ง ทุกครั้งเมื่อคุณกลับมาที่ห้องของคุณ ให้เปิดผ้าม่านหน้าต่างออกทุกครั้ง ถ้าเปิดได้ทุกบานก็จะดีมาก เวลานอนห้ามปิดมัน เพราะผมคงมีความสุขที่ได้เฝ้ามองคุณตอนไร้สติ ข้อที่สอง ทุกวันศุกร์ผมอยากให้คุณใส่ชุดนอนที่เป็นเดรสสีแดงสด ผมจะแขวนมันเอาไว้ที่ประตูพรุ่งนี้เช้า ข้อสาม ห้ามคุณเดินกลับหอพักกับผู้ชายคนไหนทั้งนั้น ผมไม่สนใจหรอกว่ามันจะเป็นใคร เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและมัน อย่าฝ่าฝืนกฎข้อนี้ ข้อสี่ ทุกๆเวลาเที่ยงคืนถึงตีสอง คุณอาจจะได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก หรือเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่หน้าต่าง อย่าใส่ใจ ถ้าเป็นผม ผมจะพยายามไม่เข้าไปยุ่งกับคุณ ข้อห้า ล็อกประตูของคุณให้แน่นเสมอ ข้อหก ทุกครั้งก่อนที่คุณจะนอน ให้เขียนคำว่าราตรีสวัสดิ์ลงบนกระดาษ และนำมันมาแปะไว้ที่หน้าต่าง พร้อมประทับรอยจูบลงบนหน้าต่างด้วย ข้อเจ็ด ระหว่างที่คุณเดินกลับหอพัก แล้วคุณได้ยินเสียงใครเดินตาม ถ้าไม่จำเป็น อย่าหันหลังกลับมามอง เพราะถ้าเป็นผม คุณก็รู้สิว่าผมเป็นใคร อย่าทำผิดกฎข้อใดข้อหนึ่งเป็นอันขาด ผมมีความสุขมากๆที่ได้เฝ้ามองคุณ ผมไม่อยากทำร้ายคุณ เพราะฉะนั้นจงฟังผม ถ้าทำผิดกฎ ผมจะไม่รับรองความปลอดภัยของคุณ แต่ถ้าคุณยังดื้อที่จะทำผิดกฎ หรือบอกใครก็ตาม วันใดวันหนึ่ง ผมอาจจะกลับมาหักนิ้วของคุณ หรือไม่ก็อาจจะขอเครื่องในของคุณไปสักชิ้น เพื่อเป็นการไถ่โทษ ผมน่ะชอบหัวใจที่สุด แต่ถ้าชิงมันไปจากคุณเร็วเกินไปแล้วก็ คุณคงไม่มีเสียงกรีดร้องอันแสนหวาน และลมหายใจที่โรยริน ชวนให้หัวใจของผมเต้นแรง เอาล่ะ พรุ่งนี้อย่าลืมชุดที่แขวนไว้หน้าประตูล่ะ ราตรีสวัสดิ์นะ วิกตอเรียสุดที่รัก ไอ้พวกบ้าโรคจิตเอ้ย ฉันละเกลียดโรคจิตอย่างพวกแกจริงๆ พวกนี้มักมาก่อกวนและทำให้กลัวอยู่เสมอ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้หรอก ว่าง่ายๆ ก็คงทำได้แค่ส่งอะไรอะไรโรคจิตมาแบบนี้ เสียงเคาะดังมาจากกระจกข้างที่นอน ซึ่งตอนนี้มีม่านปิดอยู่ ฉันลุกขึ้นไปเช็คดูว่ามันคือเสียงอะไร แล้วพอเปิดม่านออกก็เห็นกระดาษสีขาวแปะอยู่จากด้านนอก มันเขียนว่า เตือนครั้งสุดท้ายนะ ทำตามกฎซะ ฉันมองหาที่มาของกระดาษ ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่ในช่วงเวลาไม่ถึงนาที คนที่แปะกระดาษจะหายไปได้ แถมนี่มันชั้นสี่นะ และที่ขนลุกกว่านั้นก็คือ มันไม่มีระเบียงนะ หลังจากนั้นฉันตัดสินใจเคาะห้องของเพื่อนข้างห้อง และคุยกับเขา เขาชื่อสตีฟ ว่าไงคะคุณสตีฟ พอจะว่างคุยกับฉันสักครู่ไหมคะ ฉันทักทาย ได้ครับคุณวิกตอเรีย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ฉันเล่าทุกอย่างให้เขาฟังทั้งหมด ฉันคิดว่าการบอกเขามันไม่ได้เสียหายอะไร หากเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยกันได้ บอกตามตรง ฉันค่อนข้างไว้ใจคุณสตีฟ เพราะฉันอยู่ที่นี่มาสองปีแล้ว เขาย้ายมาที่หลังฉันไม่กี่วัน เขาเป็นคนใจดี ช่วยเหลือฉันมาตลอด เป็นสุภาพบุรุษมากๆเลยล่ะ เพราะฉะนั้นฉันจึงตัดสินใจบอกเขาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ โอ้โห น่ากลัวเกินไปไหมครับเนี่ย เรื่องแบบนี้สำหรับผู้หญิง ผมแนะนำว่าคุณควรไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนนะ และทำตามกฎงี่เง่านี้ไปก่อน เพื่อความปลอดภัยของคุณเอง และหากมีเรื่องร้ายแรงอะไร ผมก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะครับ เขากล่าว ขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนข้างห้องดีๆแบบนี้ ฉันคงแย่แน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นฉันไม่รบกวนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เมื่อคุยกันเสร็จ ฉันกลับมาที่ห้อง ล็อกประตูให้สนิท และเปิดม่านตามกฎ ฉันเข้าห้องน้ำ ทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย และกำลังจะเข้านอน เสียงข้อความเข้าโทรศัพท์ของฉัน จากเบอร์ของใครก็ไม่รู้ ฉันกดเข้าไปอ่าน นอนหรือยังครับ วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้คุณกลับบ้านดึกอีกแล้วนะครับ แต่ก็เป็นประจำที่ผมจะเฝ้ารอคุณ เดินตามมาส่งคุณ วันนี้ผมคงเดินเสียงดังไปหน่อย คุณเลยทำท่าทางตกใจจนวิ่งหนีผมไปแบบนั้น ผมต้องขอโทษด้วยนะ คราวหน้าผมจะเดินระวังฝีเท้าให้มากกว่านี้ และจะเข้าไป เข้าไปใกล้คุณให้มากกว่านี้ ไอ้โรคจิตนั่นมันตามฉันมาจริงๆด้วยสินะ ฉันตัดสินใจบล็อกเบอร์ปริศนานั่น เขียนคำว่าราตรีสวัสดิ์ลงบนกระดาษ แล้วเดินไปติดที่หน้าต่างพร้อมกับรอยจูบ หลังจากนั้นจึงเข้านอน ฉันงัวเงียตื่นขึ้น มองไปที่นาฬิกา ตอนนี้มันตีหนึ่งยี่สิบห้านาที ฉันได้ยินเสียงแถวๆหน้าต่างห้องนอนของฉัน ฉันลืมตาขึ้นและเห็นว่ามีเงาดำๆอยู่แถวหน้าต่าง ลักษณะคล้ายกับกำลังเกาะกำแพงและจ้องมองมาที่ฉัน และเลียหน้าต่างตรงที่มีกระดาษที่ฉันแปะไว้ ฉันรีบนอนตะแคงหันหลังกลับไปทันที เพื่อไม่ให้เห็นเรื่องน่าขนลุกแบบนั้น พร้อมกับข่มตาลงให้หลับ เช้าอันแสนมัวหมองของฉัน นี่เป็นวันพฤหัสที่น่าเบื่อ นอกจากต้องเจอสต็อกเกอร์น่ากลัวแล้ว ยังต้องตื่นไปทำงานอีก ไปเจอตาแก่หัวล้านนั่น ฉันอาบน้ำ แต่งตัว และกำลังจะออกไปทำงาน กำลังจะปิดประตู และก็เห็นว่ามีถุงกระดาษสีน้ำตาลแขวนเอาไว้ ฉันหยิบมันขึ้นมาดู ก็พบว่าในถุงมีชุดเดรสสีแดงสด เนื้อผ้าบางๆแนบเนื้ออยู่ในถุงนั่น ฉันรู้สึกขยะแขยงไอ้ชุดบ้านี่ แถมกลิ่นมันก็เหม็นสุดๆเลย แต่อย่างไรก็ตาม ฉันโยนมันเข้าห้องและออกไปทำงาน เฮ้ย เลิกงานดึกอีกตามเคย ไม่มีเวลาไปแจ้งความเลย ฉันเดินกลับหอพักด้วยความเหนื่อยล้าเต็มที่ ระหว่างที่เดินกลับบ้าน ฉันจะเข้าซอยที่เป็นทางเข้าหอ ตรงนั้นก็ยังมีจุดที่เป็นร้านค้า มีคนเดินไปเดินมาอยู่บ้าง ฉันได้ยินเสียงสุนัขเห่าอะไรสักอย่างข้างหลัง ฉันจึงหันหลังกลับไปมอง หลังจากนั้นฉันเห็นคุณสตีฟอยู่ไกลๆ น่าจะสักประมาณสองร้อยเมตรได้ เหมือนเขาตกใจที่สุนัขเห่าเขา เขาพยายามไล่มัน จากนั้นเสี้ยววินาทีที่เขาหันมามองฉัน ไม่รู้ฉันคิดไปเองหรือเปล่า แต่ฉันรู้สึกว่าเขาเห็นฉัน จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในร้านค้าข้างทาง ฉันคิดว่าเขาอาจจะตามฉันมาด้วยความเป็นห่วง เพราะเรื่องเมื่อวานแน่ๆ แต่ถ้าตามแบบโจ่งแจ้งคงไม่ได้ตัวเจ้าสต็อกเกอร์แน่ๆ เขาคิดถูกแล้วแหละที่แอบตามมาไกลๆ ฉันคิดพลางเดินต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างเดินเข้าซอยเปลี่ยว ฉันเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าตามฉันขึ้นมาเรื่อยๆ ฉันเริ่มเร่งฝีเท้า เสียงนั่นเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่ง วิกตอเรีย มีคนเดินเข้ามาจับไหล่ของฉันพร้อมเรียกชื่อของฉัน เขาคนนั้นก็คือเจมส์นั่นเอง อ้าว เจมส์ มาได้ยังไงเนี่ย ฉันถาม เออ คือฉันคิดว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้คุยกันเลยน่ะ เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันก็จริง ถึงเราจะทำงานที่เดียวกัน แต่เราก็อยู่คนละชั้นและคนละหน้าที่กัน และฉันแทบไม่ได้คุยกับเขาเลย เหมือนว่าจะหลบหน้าด้วยซ้ำมั้ง ที่จริงฉันไม่ได้เกลียดเขาหรอกนะ แค่รู้สึกเบื่อๆน่ะ คือว่าช่วงนี้ฉันงานยุ่งมากๆน่ะ ไม่ค่อยมีเวลานอนเลย นายก็เห็นอยู่ว่าฉันกลับบ้านดึกแค่ไหน พอถึงห้องฉันก็แค่อยากนอนน่ะ ฉันตอบเขาไปแบบไม่ค่อยสบอารมณ์ และหวังจบการสนทนาให้เร็วที่สุด งั้นเหรอ อย่างน้อยเธอก็น่าจะตอบข้อความฉันบ้างนะ ฉันก็แค่อยากรู้ว่าเธอเป็นยังไงบ้าง เขาพูดจบหยุดนิ่งไปสักครู่แล้วพูดต่อ โอเคโอเค ถ้าอย่างนั้นฉันไม่กวนเธอแล้วก็ได้ กลับบ้านดีๆล่ะ ราตรีสวัสดิ์ เขาโบกมือลาแล้วเดินจากไป เมื่อเจมส์เดินไปจนลับสายตาแล้ว ฉันจึงเดินกลับหอพักต่อ คำพูดของเจมส์มันน่าสงสัย แถมยังแอบตามฉันมาอีก นี่แค่บังเอิญละมั้ง ฉันพูดกับตัวเอง เมื่อเดินมาถึงหอพัก ฉันไม่ลืมที่จะเปิดม่าน ล็อกประตูให้สนิท อาบน้ำ และเขียนกระดาษแปะพร้อมรอยจูบไว้บนกระจก หลังจากนั้นจึงเข้านอน แต่ยังไม่ทันที่จะได้นอนก็เหลือบไปเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างในห้อง มันเป็นซองจดหมายสีชมพู ตรงที่ปิดซองมีสติกเกอร์รูปหัวใจแปะไว้อยู่ มันวางไว้อยู่ใต้หมอนของฉันเต็มไปหมด ฉันหยิบจดหมายนั่นขึ้นมาดูฉบับหนึ่ง มันเขียนว่า วันนี้ผมได้เห็นคุณแวะไปที่ร้านทาโกยากิ คุณสั่งมันห้าลูก คุณคุยกับคนขายดูท่าทางสนุกมากเลย ผมน่ะอยากจะเป็นเจ้าของร้านคนนั้นจริงๆ ผมแอบเดินตามคุณไป ไปทุกที่ วันนี้คุณใส่กระโปรงสั้น ทำให้เห็นเรียวขาขาวของคุณ ผมอดใจไม่ได้ที่จะมองมัน ทำไมคุณถึงชอบเดินไปในที่ที่คนเยอะๆแบบนั้นล่ะ ผมอึดอัดที่จะตามคุณนะรู้ไหม คืนนี้คุณใส่ชุดนอนสีฟ้าลายการ์ตูนได้น่ารักมากจริงๆ ผมได้แต่มองคุณทางหน้าต่างยามที่คุณหลับ มันคงจะดีกว่า ถ้าตรงหน้าต่างมีคุณมาบอกฝันดีผมในทุกๆคืน มันเป็นจดหมายสั้นๆ เหมือนไดอารี่ เล่าถึงความโรคจิตวิปริตชวนผะอืดผะอม และหลังจากนั้นฉันอ่านไปสองฉบับ ฉันก็โกยมันลงถังขยะทันที และรีบเข้านอน เช้าวันศุกร์ที่ไม่สุขสำหรับฉัน ฉันตื่นขึ้นมาบิดขี้เกียจเตรียมตัวจะไปทำงาน ระหว่างที่กำลังจะออกจากห้อง ฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและรับสาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมเป็นเพื่อนกับเจมส์ คุณคือแฟนของเจมส์ใช่ไหมครับ ฉันอ้ำอึ้งไม่รู้จะตอบเขาว่าอย่างไง ไม่เป็นไรครับ แต่ผมเห็นเบอร์สุดท้ายที่เขาโทรเป็นเบอร์ของคุณ แต่คุณไม่ได้รับสาย ผมไม่รู้ว่าพวกคุณมีความสัมพันธ์กันยังไง แต่ที่ผมจะบอกก็ทราบก็คือ เจมส์เขาเสียชีวิตแล้วนะครับ อะไรนะคะ ได้ยังไง ฉันเผลอพูดเสียงดังออกไป ตำรวจสรุปว่าเป็นการฆาตกรรมครับ สภาพศพชิ้นส่วนของร่างกายถูกแบ่งออกด้วยของมีคม ตอนนี้กำลังสืบหาคนร้ายอยู่ ผมอยากบอกให้รู้ว่าตำรวจอาจจะเรียกคุณไปสอบปากคำเพิ่มก็ได้ คุณควรหาเวลาไว้นะครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดี ฉันทำอะไรไม่ถูก มือไม้สั่นไปหมด น้ำตาคลอเบ้า ความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามาในจิตใจ เมื่อวานเราเพิ่งจะคุยกันหยกๆ ใครจะคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น และมันทำให้ฉันฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ามีกฎข้อหนึ่ง มันเขียนไว้ว่า ห้ามเดินกลับหอมากับผู้ชายคนไหนทั้งนั้น เจมส์อาจจะถูกไอ้ปีศาจโรคจิตนั้นฆ่าตายก็ได้ ฉันตัดสินใจลางานกระทันหันในวันนั้น และเข้าแจ้งความกับตำรวจ รวมถึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง พร้อมให้ปากคำเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อคดี กว่าที่ฉันจะทำธุระเสร็จ ฉันก็กลับมาถึงหอพักเกือบสองทุ่ม แต่ก็ถือว่าเร็วกว่าปกตินะ ฉันไขประตูหอพัก และพบว่ามันไม่ได้ล็อก เฮ้ย ฉันว่าฉันล็อกห้องไว้เมื่อเช้านะ ฉันพูดกับตัวเอง รีบเปิดประตูห้องเข้าไป และสิ่งที่ฉันไม่คิดว่าจะได้เห็นในห้องก็คือ คุณสตีฟ คุณเข้ามาในห้องฉันทำไมคะ ฉันเห็นคุณสตีฟกำลังนั่งลงบนเตียง พร้อมหยิบซองจดหมายสีชมพูที่เมื่อวานฉันเพิ่งทิ้งลงถังขยะไป ยัดกลับเข้าไปใต้หมอน ท ทำไม ทำไมคุณถึงกลับมาเวลานี้ล่ะ นี่มันไม่ใช่เวลาปกติของคุณนี่ สตีฟดูท่าทางร้อนรน ก็แน่แหละ เขากำลังทำเรื่องที่น่าร้อนรนอยู่ คุณคือไอ้บ้าโรคจิตที่ตามฉันมา และส่งกฎบ้าบอมาอย่างนั้นเหรอ ฉันชี้ไปทางเขา ขาก้าวถอยหลังเล็กน้อย เตรียมพร้อมออกวิ่งเสมอ ถ้าสถานการณ์เลวร้าย ม ไม่ ไม่ใช่ผมนะ ผม ผมแค่อยากรู้ว่าคุณอ่านมันหรือเปล่า ผมเขียนจดหมายนั่น ไว้ตั้งแต่แรกที่ผมเจอคุณ ผมแอบเดินตามคุณ ย้ายอพาร์ตเมนต์ก็เพื่อที่จะได้มาอยู่ใกล้ๆคุณ ให้อภัยผมเถอะนะ ผมรักคุณมากนะ วิกตอเรีย ได้โปรดพิจารณาความพยายามของผมด้วย สตีฟเริ่มเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ฉันอยู่ตรงประตูจึงตัดสินใจจะหันหลังวิ่งลงไปขอความช่วยเหลือ แต่ก็ช้ากว่าสตีฟ เขาเข้ามาคว้าแขนของฉันไว้ ฉันกรี๊ดสุดเสียง สตีฟเอามือปิดปากของฉันไว้ มืออีกข้างรัดลำตัว แล้วลากเข้าไปในห้องและปิดประตู หลังจากนั้น หลังจากที่ประตูปิด เสียงของแข็งกระแทกเข้ากับอะไรบางอย่าง และมีเสียงร้องของสตีฟลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวด เขาคลายแขนที่รัดฉันไว้ลง ฉันหันไปมองเขานอนอยู่บนพื้น แล้วเห็นคนที่ทุบหัวสตีฟ เขาคือลุงรปภนั่นเอง คุณลุง ฉันเรียกคุณลุงด้วยเสียงที่ดีใจที่สุดในชีวิต ลุงรปภไม่ได้ยิ้มมาให้ฉัน แต่มองไปที่สตีฟ จากนั้นเขาใช้กระบองฟาดไปที่สตีฟแบบนับไม่ถ้วน จนทั้งหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำสีแดงฉาน สตีฟล้มลงหมดสติไป จริงๆ ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะคะคุณลุง ฉันกล่าว คุณลุงไม่ได้ตอบอะไร พร้อมกับหยิบมีดขึ้นมา และใช้มีดนั้นกรีดไปทั่วร่างกายของสตีฟ หั่นนิ้วมือและนิ้วเท้าออกจากกัน จากนั้นจึงกรีดไปที่อกยาวจนไปถึงท้อง แล้วแหวกให้เห็นเครื่องในที่กำลังทำงานอยู่ เลือดนองเต็มพื้นห้องไปหมด ฉันช็อกอย่างสุดขีดกับการกระทำของคุณลุงรปภ ดูนี่สิวิกตอเรียที่รัก หัวใจนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Rule of Stalker กับกฎเรื่องแรกของช่องนะครับ สนุกกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนให้ชมคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างให้ดีขึ้น เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังอย่างสบายหูสบายตากันมากขึ้น และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ